สวัสดีครับผมจ้างของ Re-Fav ครับ หลังจากที่เราลองโหลด เจ้า Cubase Pro สิบสี่ มาลองใช้ดูนี้ผมก็ลองเล่นมันสักพักหนึ่งนะ ระหว่างเรื่องของการที่เราอัดเสียงนะ จากตัวเก่าของผมนี่เป็น Cubase แอล อี เอ ไอ นี่ที่ว่าแถมจาก Audio Interface นะ เสียงแบบต่างกันมาก เนื่องจากมัน plug-in หลาย ๆ อย่างเนาะผมว่ามันเออก็แปลกดีอะเสียงมันคมชัดขึ้น แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แบบ เฮ้ยเสียงเรามัน professional มากขึ้นจริง ๆ นะ แปลกดี อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็พยายามปรับเจ้าตัวนั้นแปลว่าผมปรับเท่าไหร่มันก็ไปไม่ถึง professional อยู่ดี เพราะคิดว่ามันติดอยู่ที่ซอฟต์แวร์นี่ <laughs> พอมานะบางทีผมหัดเสียงแล้วมันก็ เอ๊ะทำไมมันดูแปลกๆเออบางทีความกลมกลืนมันไม่เกิดขึ้น เพราะว่า พวก plug-in ซอฟต์แวร์เนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะหลาย ๆ อย่างนะฮะเพราะว่ามันจะปรับพวก limiter พวกอะไรต่างๆนี่มันควบคุมให้เราหมดเลยอะ่ะเออจริง ๆ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวทำให้เห็นภาพผมก็จะอัดเสียงให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก็อาจจะช้าเกินไป เดี๋ยวนี้จะทำให้เห็นภาพอย่างหนึ่งคือผมมี ไฟล์เสียงเก่า แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นตัวเต็มนะ เป็นไฟล์เสียงที่ เพลงที่ทำอ่ะ แต่ว่าเอาตัดออกมามันทำแค่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์เองนะทำน้อยมาก แต่เราจะมาปรับในตัว Cubase สิบสี่ ได้นะ Pro สิบสี่ เนี่ยเขาสามารถที่จะ auto ให้เราเลยอ่ะ มันเป็น auto ให้เราเลยอ่ะ หมายหมายความว่าเราก็ เขาปรับให้เราแล้วเราก็ไปปรับข้างในอีกสักนิดหน่อยเนี่ย เสียงมันก็จะมีความแตกต่างกันเลย ฮะเดี๋ยวผมจะทำไปไปไปพาไปเปิดดูนะข้างในอ่ะมาดูที่หน้าจอดีกว่าปะ โอเค มากันที่หน้าจอด้วยนะฮะ ก็ ไฟล์เสียงเก่าผมเนี่ย ก็คือว่าเครื่องนี้มันไม่ได้เป็นตัวอัดเสียง มันเป็นเครื่องข้างบน แต่ว่าก็มีไฟล์เสียงอยู่ในนี้ แต่ว่ามันคือเป็นไฟล์ที่ทำสำเร็จแล้วเนาะประมาณนั้นอ่ะอ่ะเพลงเพลงเจ้าแมวส้มผมเนี่ยอ่าเห็นไหมมันได้ มันได้ wave ตอนนี้เหลือแค่ สามสิบเก้า เมกอ่าเพราะว่ามันทำที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะ ไม่ได้ทำรายละเอียดสูงมากนะครับ ก็เลย เราจะ เอามันนะกลับไป mastering ใหม่อีกทีหนึ่งอ่านี่ลองฟังเสียงเก่าดูนะฮะเสียงเก่ามันจะเป็นแบบนี้ คือมันดูแบบ ดิบๆเลย เสียงแบบเสียงเก่านะมันดูแบบ ดูดิบๆอ่ะมันดูดิบๆมันไม่มีแบบมิติของเสียงอะไรมากมาย เพราะว่าเหมือนกับว่าเราไม่มี plug-in ที่จะมาช่วยเนาะแต่พอเป็นตัว master เนี่ย ตัวโอ้ยไม่ใช่ตัว master ตัว Pro อ่ะมันมันทำให้แบบเสียงมันมีมิติมากขึ้น เดี๋ยวลองฟังอันนี้ดูก่อนนะฮะเดี๋ยวผม จะ พาเข้าไปดู ในตัวที่ เดี๋ยวจะมีช่วง peak บ้างอะไรบ้างนะ เนื่องจากตอนที่เราอัดนะ มันก็อาจจะฟังหมวกดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ มันเหมือนว่าเสียงมันดังครับ มันไม่แบบว่า ถึงใส่ limiter ไปแล้วมันก็ยังแบบ ยังกดไม่อยู่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวฟังอีกสักท่อนหนึ่งกัน
เรารู้จักกันเพราะแมวส้ม เธออุ้มมาคือแมวส้ม ให้ฉันเลี้ยงให้ฉันรักและพร้อมที่จะรักรักเธอกับแมวส้ม ฉันตั้งชื่อมันว่าส้มอ่ะ ให้คล้องจองกับเธอนะชม
อันนี้คือเสียงดิบที่
ว่าฉันรักรักเธอฉันรักเธอชมกับแมวส้ม
อัดเอาไว้ก็คือประมาณนี้แล้วก็มีทำแบบ
จนวันที่เราต้อง ลา
mixing mastering นิด
จนวันที่มีปัญหา
นิดนิดหน่อยหน่อยเพราะมันมีแค่นั้นนะในตัว
เธอทิ้งมันกับฉันเอาไว้ตรงนี้
โปรแกรมแถมอะว่างั้นเถอะมันไม่มีอะไรมากมาย
เหลือแค่ฉันกับแมวส้ม
มันไม่เหมือนตัวโปรจริง
เธอรับคนอื่นเข้ามา เธอเลี้ยงตัวใหม่ขึ้นมาโธ่เอ๋ยที่รักเธอไม่ได้รักกันจริงนี่นาเจ้าแมวส้ม จากนี้จะมีแค่เรา ทิ้งกันไปกับเขา ตอนนี้มันรักไม่มีเราอีกแล้วกับแมวส้ม เจ้าแมวส้ม
คราวนี้เดี๋ยวเรามาไปดูกันที่เราแก้ไข อ่า นี่คือเสียงที่ เป็นมาจาก master ที่ผมทำจากตัวนี้นะ ตัวเดิมนะ Cubase L E A I นะ Element <laughs> ชื่อมันยาวนิดหนึ่ง มาพอมาเรามี Cubase ตัวเนี้ย สิบสี่ เราสามารถดึงกลับมา ช่วงหน้าแรกเนี่ย เรามาดึงกลับมาให้เป็น Stereo Master ได้นะฮะ นี่นี้คือผมมาปรับแต่งใหม่แล้ว เสียงที่ได้ตรงนี้เขาจะสร้างให้เราเองอัตโนมัติเลยนะ พวก frequency compressor อะไรพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าเขาทำให้เราแล้วอ่ะ ก็ผมว่า เอ๊ะ เฮ้ย โอเคนะ แล้วก็มีเติมใส่เข้าไปนี่ใส่ตัว mastering ตัวนี้เข้าไปก็คือว่า บางตัวก็เอาไว้เช็ค เช็คพวกนี้นะฮะ เช็คสัญญาณ เช็คอะไร มันมีแบบ เออสัญญาณที่ peak นู่นนี่นั่นมันสามารถที่เอามาดูได้อะว่างั้นเถอะ เออ มันทำให้เราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ มันเหมือนกับเราเป็น professional จริงๆ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้ลองฟังดู เสียงมันต่างออกไปเลยจริงๆ อันนี้แค่แบบเป็นตัวที่เขาทำไว้ให้แล้วนะ ก็คือพวกทุกอย่างที่เขา insert เขา insert ให้เราหมดเลย นี่ขนาดว่าเราเอาไฟล์ที่เป็นแบบไฟล์แบบ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะ เอามาเอามาแก้ว่างั้นเถอะ เอามาเหมือนกับ mastering ใหม่ remastering ประมาณนั้น มันยังมันยังทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเสียงมันยังเหลืออีกอะประมาณนั้น
เรารู้จักกันเพราะแมวส้มเธออุ้มมาคือแมวส้มให้ฉันเลี้ยงให้ฉันรักและพร้อมที่จะรักรักเธอกับแมวส้มฉันตั้งชื่อมันว่าส้มอ่ะให้คล้องจองกับเธอนะชมว่าฉันรักรักเธอฉันรักเธอชมกับแมวส้ม จนวันที่เราต้องลา จนวันที่มีปัญหา เธอทิ้งมันกับฉันเอาไว้ตรงนี้เหลือแค่ฉันกับแมวส้ม เธอรับคนอื่นเข้ามาเธอเลี้ยงตัวใหม่ขึ้นมาโธ่เอ๋ยที่รักเธอไม่ได้รักกันจริงนี่นาเจ้าแมวส้มจากนี้จะมีแค่เรา
เห็นไหมง่ายมากๆอ่ะ
ทิ้งกันไปกับเขา
เห็นไหมจะเห็นหน้าจอว่าผมไม่มีตัวที่เป็นไฟล์แยกออกมานะผมมีมีเสียงกลองเสียงอะไรแต่นี่มันคือทำ
ตอนนี้มันรักไม่มีเราอีกแล้วกับแมวส้ม
mastering จากเสียงที่เป็นเสียงที่ทำมาแล้ว
เจ้าแมวส้ม
เออมัน remastering ได้ อ่า ประมาณนี้นะ ดูซิว่าเขามีอะไรใส่ให้เราบ้าง มี frequency นี่ แล้วก็ compressor อันนี้ผม อันนี้ผมเปลี่ยน เพราะว่าตอนแรกเขาปรับ ปรับมามันเป็น light light master ผมอยากได้เบสขึ้นอีกนิดนึงก็เลย ใส่ flat master เข้าไป อ่า ให้มันเป็นเสียงแบบ นี่นิดขึ้นนิดนึง อ่า มีเบสขึ้นนิดนึง ประมาณนั้น อ่า แล้วก็มี นี่ multi อันนี้คือมันขึ้นมาเองเลยนะ มัน ผมลองใส่กับเพลงอื่น มันก็เปลี่ยนนะ จากตรงเนี้ย ที่เป็น Rock Master เนี่ย มันรู้จักจังหวะเพลงของเราได้ <laughs> ว่าว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงร็อก หรือว่าเป็นเพลง ช้าเป็นเพลงอะไรเงี้ย มันปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะพอเราเราใส่เสียงเข้าไปเนี่ย มันรู้ได้ไงผมก็งงนะ เออ แปลกดี อันนี้คือ มันก็เหมือนเป็น เอ ไอ เลยนะ เออ มันสร้างขึ้นมาเองได้ นี่ก็มี ตัว Magneto อะไรนี้ นี่ นี่ผมอ่าผมใช้เป็น more นะฮะ ปกติเขาเป็น warm ให้นะฮะ ผมเพิ่มเป็น more bass นะฮะ อันนี้แล้วแต่เราได้ยินเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้น อ่า ส่วนนี้ทำ อี คิว เพิ่มขึ้นให้มันมีมิติของเสียงเป็นสี่ band นะฮะ ปกติมันจะออกเป็นสองเอง นะ ออกเป็นแค่นี่ เป็นสอง สอง mono สอง mono Y อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่มันก็มีให้เลือก ผมก็เลยเลือกเป็นสี่ band แทนนะฮะ ประมาณนั้น แล้วก็มีตัวนี้นะฮะ Wild Instrument นะตัวนี้ผมจะเลือกเสียงกีตาร์ก็ได้นะมันก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยปรับมาแล้วมีความแตกต่างกันชัดเจน เราก็มาลองเลือกปรับเอาประมาณนั้น นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็คือ control เลยให้มัน control เสียงแล้วก็ควบคุมพวก noise ต่างๆนี่ ได้เลยนะ ตัวนี้มันเอาไว้เอาไว้ดูค่าต่างๆที่เวลาเรา เปิดเล่น มันจะมองเห็นว่าตัวไหนที่มัน peak มากเกินไป เจ๋งอะ่ะผมบอกว่างั้นเจ๋งเลยขนาดว่าเอาเพลงเก่ามา ที่ไฟล์เล็กๆน่ะมาทำ mastering ใหม่นะ ดีเลยนะฮะสำหรับตัว Pro นี่ Pro ของแท้นี้ดูใช้ได้ตั้งหกสิบวันมีเวลาอีกเยอะอาจจะมีไอเดียในการอัดเพลงใหม่ <laughs> ว่ากันไปแต่อยู่ที่นี่ผมย้ายบ้านมาแล้วมันไม่มีห้องนะไม่มีห้องที่เป็นห้องส่วนตัวที่เป็นห้องใหญ่ๆเหมือนเดิมห้องบ้านเดิมตัวนี้มันแบบอยู่ข้างล่างมันก็อัดเสียงร้องเพลงร้องอะไรมันก็อาจจะรบกวนคนอื่นก็ยังไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะอัดเพลงได้มากขนาดไหนนะแต่นี้เห็นภาพเลยระหว่างตัว Cubase ปกตินะ Cubase แอล อี ที่ผมใช้อยู่ที่มันแถมมาเนี่ยโอ้โหโคตรต่างเลยต่างอย่างเห็นได้ชัดแล้วมันแบบ พอมีเครื่องมืออะไรให้เราใช้มากๆเนี่ยมันรู้สึกว่าสนุกขึ้นแล้วมันก็มีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นที่แบบจะมาปรับเสียงตรงนั้นตรงนี้เฮ้ยยิ่งปรับมันก็ยิ่งดีนะประมาณนั้นแต่ก็ อยู่ที่หูหูนะ <laughs> จริงๆผมก็อาจจะไม่ ฟังไม่รู้ว่ามันดีแล้วหรือยังนะแต่ว่าประมาณนี้ผมว่าเฮ้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้นมากกว่าโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่หา Cubase นะมาลองใช้ Cubase ตัวที่เป็น ทดลองใช้ดูก่อนหกสิบวันหกสิบวันนี่สองเดือนเลยนะได้ใช้ใช้ฟรีสองเดือน แล้วก็แล้วก็ เป็นตัวเต็มด้วยนะมีตัวเต็มให้เราใช้เลยก็คือ ใช้เต็มที่ว่างั้นเถอะสองเดือนนี่ผมอัดเพลงได้เป็นร้อยเพลง <laughs> เอาจริงจังประมาณนั้นนะฮะโอเคคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ